ไลฟ์ที่ทุกคนไม่สิต้องบอกว่าคลิปที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คืออันนั้น ไม่อยู่อันนั้น หนีเที่ยวใช่แอบอู้
We've got 30 seconds to get to the next ring.
พอ อันแอบอู้แล้วใช่ปะอันก็เลยจะ
If you go down, I'm not carrying you.
ต้อง อันนั้นต้องอัดคลิปเอาไว้เพื่อให้ทุกคนไม่คิดถึงกันยังไงนะ แบบก็กลัวทุกคนคิดถึงอะนะก็เลยต้องอัดคลิปเอาไว้บ้างอะ ไม่อย่างในช่องก็ไม่ค่อยมีคลิปลงแล้วใช่ไหมคะก็แบบ สักหน่อยเนาะสักนิดนึง เพราะว่าทุกคนอย่าคิดถึงอันเนาะ คิดถึงได้คิดถึงได้ ถ้าคิดถึงก็ทักในทวิตอันได้อันจะตอบตลอดแหละ จะ
We're on our own now.
อ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่ายิงแบบนี้อย่ายิงแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม โอ้ยจะโอ้โห อะ เยอะไปอ่ะ โอเค ปะ งำงำเอามาก่อนก็ได้ถือว่าใช้ได้ ไม่นะ มีคนได้เกาะ ฟ้า ไม่นะโอ้ยขอเกาะอันนี้งั้น อ่ะจะชีฟูอ่ะ เดี๋ยวปล่อยโดนมาทำไมก่อนชีฟูเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวชีฟู โอ้ยเจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้า โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้มันอะไรกัน ปิดตายเมื่อกี้คืออะไรอะ ไอ้ ปิดเฮ้ยเดี๋ยว เจอคนเหรอใครเจอคน คนจริงด้วย
Ooh, I feel good about this. Let's go here.
คนทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเดี๋ยวนะวางผิดวางผิดอันไม่ได้เล่นอันไม่ได้เล่น ขอเวลาไปฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อนเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี ข้างล่างมีอันนั้น เล่นรถเจ็บมากอยากได้ลูกไม่เขาวิ่งมาแล้วไม่เขาอยู่ตรงนั้น ทุกคนเขาอยู่ข้างล่างนะคะเขาอยู่ข้างล่างตรงนี้ ยิงเขายิงเลยน้ำมือยิงชูชู ชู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  ยิง ยิงเข้าไป ปาระเบิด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 ก็ได้การทิ้งของไม่ได้โถเอ้ย ขอบคุณครับ เอาอันนี้ดีกว่า จิ้มได้ครับเดี๋ยวลงไปคนเดียวเหรอเขามีสองคนไม่ใช่เหรอ ที่เห็นอะ อ๋ออีกคนนึงเขาวิ่งหายไปแล้วนี่ไงนี่ไงอันติเขามาแล้ว เออ เราต้องลงมาเก็บของอ่ะ นั่นไง นั่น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 
There's an enemy close by.
นั่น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  อุ้ยอุ้ยนั่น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  ก็แตกก็แตกแล้วก็แตกตรงนั้นครับตรงนั้นก็แตกแล้วครับ อันนั้นก็แตกแล้วเช่นกัน วงมานะวงมาแต่ว่าวงหนึ่งยังไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็บวกเลยก็เอาเลยไปลุย ลุย ไม่น่าใช่แล้วล่ะ ไม่น่าใช่คนเดียวแล้วล่ะ จริง โอ๊ยโอ๊ยอย่ายิงไล่หลังกันแบบนี้อย่ายิงไล่หลังฉันแบบนี้ บอกว่าอย่ายิงไล่หลังเพราะฉันมีกำไรวาร์ปได้อย่ามา นายไม่มีสิทธิ์ได้แต่ตัวนั้น <laughs> โอ๊ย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 ข้างหลังเราก็คน เอ้ยเราโดนแจดวิดแอะ อัมจะจำมาตาอัมจะไปมาตัดสีฟ้าตรงนั้น อุ้ย เหมือนได้ยินเสียงเท้าล่ะ ทุกคนเหมือนได้ยินเสียงเท้าพี่เดมู หนีแน่ นายจะทำอะไร ริวโนสุเกะพี่นุโอเคเอ้าไม่ได้แล้วฮะโดนไอ้นี่หมดแล้วโอเค เดี๋ยวทำไมไม่ได้ยินเสียงคนโหนสลิงเมื่อกี้นี้ ใครโหนหรือเปล่า โอเคพี่เดมูโหนแบบโหยี่โหอย่างเงี้ยเหรอโหน ได้ปะ อ๋ออันนั้นมันโหโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่แก้ให้นะไม่งั้นคงจะต้องเล่นคนเดียวแล้วเหงาตายแน่ๆเลยล่ะช็อตเมื่อกี้น่าจะเหงาตายไปเลยแบบตายไปเลยนะ ว่าฟาร์มเหรอ แล้วก็ นายวาง jump pad ตรงไหนกันอ๋อโอเคเฮีย จ้า หยา พูดลีมาเองไม่ใช่ละ ไปแล้ว <laughs> เป็น lifeline ไม่ โอ้ยโอ้ยปวดขาโอ้ยโอ้ยอันปวดขาเฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว อ่ะ ทุกคนทุก อันก็
Attention.
คืออันนั้นก็คิด ว่าเพื่อน วงเป็นใจให้เรานะเรา ย้ายไปวงก่อนนะเดี๋ยว
45 seconds, rings just up ahead.
โอ้ย เยอะไป เยอะไปแบบเยอะไป เราเอาไง เราปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อนเหรอ เป็นกล่อง ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งใช่ใช่ซ้อนเลยครับล้มหนึ่งแล้ว โอ๊ยโอ้โอ้โอ้หน้าซีด อุ๊ยเกาะแดงเฉยเลยเดี๋ยวนายเปลี่ยนเป็นเกาะแดงได้ยังไงก่อน
I'm spotted. Taking fire. Health for you.
เกาะแตกตรงนี้เกาะแตก
Let's explore this way.
มีตายครับมีตายหนึ่งไอ้นี่ ตายแล้วหนึ่งตีเอ้ยเดี๋ยวช็อตเหรออันนี้ช็อต ใคร วงมานะ เหมือนอุ้ย อุ้ยอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนนี้สองคน ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่ง อุ้ย เอาแย่แล้วแย่แล้วพี่ดูแย่แล้ว นี่มันคนเดียวแล้ว อีกคนนึงอยู่ตรงนั้น